สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ ฟ้าอยู่กับ Benz GLC สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะคะ สีขาวคันนี้ ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็น Full Protection กันไปเลยนะคะ ก็คือเคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss นะคะ มีการขัดปรับผิวส้มก่อนเพื่อให้รถมันมีความเงาวาวนะคะ หลังจากนั้นก็ติดฟิล์มกันรอยของ Armor นะคะ เป็น Bright Series ซึ่งมีรูบิโซเป็นส่วนผสมเป็น ที พี ยู แล้วนะ มีความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานค่ะ สี่ถึงหก ปีกันเลยทีเดียว งานติดตั้งทางร้านนะคะ ตามคอนเซปต์เดิมเลยค่ะ พับได้พับชิดได้ชิด มาชมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าเนี่ยก็คือในส่วนของฝากระโปรงทุกคันเลย เราก็คือจะมีการพับเข้านะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ในส่วนของไฟหน้าเราก็ติดนะ พวกโลโก้เบนซ์ชิ้นเล็กๆ สาม ชิ้นที่เป็นสีดำเราก็มีการติดนะคะ พวกนี้เนี่ยก็คือใช้แบบซอฟต์แวร์ในการติดตั้งนะ เราต้องคุยกันอย่างนี้ก่อน ในส่วนชิ้นนี้นะคะ กันชนหน้าเราก็ทำการชิดให้ถึงที่สุดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าไปใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็รถสีขาวเนี่ยมันจะได้ไม่ขึ้นขอบดำๆขอบฝุ่นเนาะเราก็พยายามชิดให้เขาสุดนะคะ เช่นเดียวกันชิ้น piano black ชิ้นสีดำชิ้นนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มนะคะ ก็คือมันเงาเงาส่วนของด้านข้างนะคะอ่ะเรามายืนแล้วเราก็จะเห็นภาพเงาสะท้อน คันนี้มีการขัดปรับผิวส้มก่อน แล้วก็เคลือบเซรามิก ปรับผิวส้มเนี่ยก็ดูง่ายๆค่ะ เส้นไฟสีขาวๆที่เป็นหลอดไฟอะค่ะเขาก็จะมีความคมชัดนะคะ ไม่ขยุกขยุกเหมือนแบบเปลือกส้มเนาะมันก็เลยมีความเงาวาว จอดกลางแดดฟ้าตอบเลยว่าสีขาวคันนี้ไปจอดรุ่นเดียวกันเลยออร่ามากๆค่ะ ประตูของเราเนี่ยก็เหมือนกับทุกคันค่ะ เรามีการถอดเบ้ามือเพื่อให้เขาไม่มีความแบบ ตรงนี้ค่ะไม่ไม่สะดุดเนาะไม่สะดุดมือก็คือสะดวกในการใช้งานแล้วก็สวยงาม ขอบประตูฟ้าจะค่อนข้าง ชิดให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าเราเคยถ่ายคลิปคันรุ่นอื่นๆไปแล้วแหละว่าขอบเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่ารถสีขาวก็จะค่อนข้างเวลาโดนฝุ่นเนาะจะดำเช่นเดียวกันเราก็จะมีการพับเข้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการใช้งานนะ ส่วนของฟิล์มกันรอยภายในนะคะ ฟ้าจะบอกว่าคันนี้ติดตั้งทุกจุดที่เป็นดำเงานะ พวกปุ่มเล็กๆ ตรงนี้ค่ะก็มีการติดตั้งนะ ข้างประตู พวกปุ่มปรับประตูต่างๆ ที่เป็นดำเงาก็ติดตั้งเช่นกันนะคะ หลังจากติดตั้งฟิล์มกันรอยนะคะ คันนี้เนี่ยเราก็มีการเคลือบภายในให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นภายในพรีเมียมเนาะ เคลือบเพื่อบำรุงเบาะหนังต่างๆนะคะ ให้เขาเนี่ย คงทนอยู่ได้นานนะคะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งฟิล์มกันรอยทุกจุดนะคะ ที่เป็นสีรถและเป็นสีดำเงานะ แต่ไฟท้ายเนี่ยเราไม่มีการติดฟิล์มนะ แต่เราเคลือบเซรามิกให้นะคะ เพื่อปกป้องเขา โลโก้ทุกคันเรามีการถอดและติดตั้งนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยไม่เป็นช่องเวลาเราติดฟิล์มนะ ส่วนท้ายด้านล่างพลาสติกดำเราเคลือบโครเมียมไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ เพราะว่าการติดฟิล์มตรงโครเมียมเนี่ยมันจะมีผลต่อการที่แบบสารเคลือบอะค่ะ เขาจะ ไม่เงาได้ในอนาคตตอนลอกเนาะ เดินมาทางนี้พอดีเลย ส่วนคานรถนะคะ เรามี ติดตั้งฟิล์มกันรอยไปหมดแล้วนะ ไม่มีรอยต่อเลยนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวฟ้าเปิดประตูให้ดู อันนี้ค่ะช่างก็จะซ่อนเข้ามาข้างในนะคะ เพื่อให้เวลาลูกค้าใช้งานจริงเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นขอบเนาะ เราพับเข้าเลยนี่ ชิ้นสุดท้ายนะคะ หูกระจกมองข้าง เป็นชิ้นที่ทุกๆคันเราเป็นงาน freehand ก็คือขึ้นสดนะคะ เราหอแล้วเราก็ลงมีดนะคะ เพื่อให้เขาเข้ารูป หลังจากนั้นเราก็จะมีการล็อกฟิล์ม เห็นฟิล์มเป็นเส้นๆ ดูไม่ค่อยสวยงามเนี่ย ก็คือเป็นฟิล์มที่เรามาล็อกให้เขาอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราค่อยแกะเขาออก โปรแกรมนี้เนี่ยฟ้าจะตอบว่าตอนนี้ค่ะเราจัดโปรโมชั่นอยู่ราคาเต็มนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และตอนนี้ค่ะจัดโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคันนี้ทำอยู่ในราคาแค่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งฟิล์มภายนอกฟิล์มภายในแล้วก็ได้เคลือบเซรามิกกันไปด้วยเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามฟ้ากันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านช่องทาง Inbox Page ซาเน่นะคะ หรือ ไลน์ แอด ซาเน่ก็ได้นะคะ ก็โทรมาหาฟ้าเลยก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้าซาเน่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฟ้าซาเน่สวัสดีค่ะ